สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของ KOBELCO SK200-9 หรือว่า Mrak9 นะครับ โอ้ ลมแรงจัดเลย ลมแรงมากครับ วันนี้ก็เพิ่งจะลงงานวันแรกเลยนะครับ เคลียริ่งสถานที่ไว้รองานขุดลอกนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหนอง ขุดลอกหนองนะครับ เคลียริ่งสถานที่ครับ ถางหญ้าออกไปก่อนครับ ถางหญ้าแล้วก็เกาต้นไม้ออกไปก่อน แสงแดดอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ มืดๆครึ้มๆนะครับ เหมือนมีพายุแล้วก็ลมๆนะครับ เป็นงานเบาๆนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเขาลงงานหนักๆอยู่นะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ สำหรับ KOBELCO SK200-9 หรือว่าเจ้า Mrak9 โอ้ เก้าเก้าปลา โอ้ ลมแรงครับลมแรง ไม่ค่อยมีมุมถ่ายนะครับคุณผู้ชมขออภัย มุมถ่ายไม่ค่อยมีครับ ลมแรงมากครับ หน้าหนาวครับหน้าหนาว อันนี้ก็สเปคถือว่าท็อปเลยนะครับ มีลายออปชันมาด้วยนะครับ จากบางนาแทรคเตอร์ จาก น่าจะลายออปชันมาจากญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็ใบแท็กก็ใบแท็ก 80 เซนด้วยนะครับ ใบแท็กใหญ่ แท็กใหญ่ 80 เซน อ๋อ โอ้ ลมแรงคุณผู้ชมลมแรงจกแล้ว สบายสบายครับตอเล็กๆ โอ้ย มีตอใหญ่ให้จกไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะมีนะครับ อ๋อสบายสบาย มีราวกันตกเหมือนเมืองนอกนะครับ สไตล์เมืองนอกมันก็ดูสวยดีนะครับนะ ราวกันตกเยอะนะครับ ราวกันตกมีแทบจะรอบคันเลยนะครับ ก็จะมี1 2 3 4 อันเลยนะครับ มีราวกันตกให้4อัน เข้าใจว่ารุ่น9นี่ไม่มี แผ่นเหล็กพิเศษ3แฉกเสริมให้ที่หน้าอาร์มนะครับ แต่ว่าทางบางนาแทรคเตอร์ก็เสริมมาให้ที่หน้าอาร์มนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับของอาร์มนะครับ ให้มีความแข็งแรง มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใบแท็กผมว่าน่าจะเปลี่ยนใบใหม่เลยนะครับ เป็นสเปค80 เซนเลยนะครับ จาก เมืองนอกน่าจะญี่ปุ่นน่าจะมาแค่60นะครับ ก็มาเสริมให้แล้วก็ซองล้อนำรู้สึกว่าจะเสริม2ล้อนำให้ด้วยนะครับ ด้านนอกด้านในเลยนะครับซองล้อนำเสริมให้ ดีนะครับดี ตามสไตล์รถ เก่านอกครับ ก็จะมีอาร์มนะครับ อาร์มเครนนะครับ แต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ข้อเสียก็คือบุ้งกี 0.8 เล็กไปนะครับ 0.80 ลูกบาศก์เมตรนะครับรถ200ของญี่ปุ่นไม่กี่จะลูกเท่านี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไหนแต่ไรครับตั้งแต่สมัยนู่นแหละมาร์คทีมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยลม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  เมฆฝนครับ มืดครึ้มนะครับ เมฆฝนมาแบบมืดครึ้มเลย เล่นจอมปลวก มีจอมปลวกด้วยครับ <laughs> ต้นผักกระเฉดครับ ต้นผักกระเฉดหรือต้นผักกระถิน มันเป็นหนองน้ำของหมู่บ้านนะครับ เข้าใจว่าน่าจะ บ่อเล็กเกินไปหรือเปล่านะครับใช้หน้าแล้งกันไม่ทั่วถึง น่าจะมาขยายให้ใหญ่ให้กว้างขึ้นนะครับ ให้เต็มพื้นที่ของ ที่หลวงไปเลยนะครับ